สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend พบกับดิฉันน้ำหอมนางสาวสศิการสุวรรณะ มาเริ่มที่กิจกรรมแรกเลยนะคะ กับกิจกรรมค่ายธรรมทายาทของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยมุ่งเน้นการส่งเสริมและพัฒนาความมีคุณธรรม จริยธรรม โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ให้กับนักเรียนโรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ จิตใจแจ่มใส โล่งสบาย สะอาดสว่างสงบค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมต่อไป พิธีวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีการศึกษา 2566 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ โรงเรียนชลประทานวิทยาได้นำคณะผู้บริหาร ครู และลูกเสือเนตรนารี ถวายพานพุ่มแด่รูปปั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ มาต่อกันที่กิจกรรมเรียนรู้นอกสถานที่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/7 แผนการเรียน ITP จำนวน 36 คน ครูควบคุม 2 คน ได้เข้าร่วมงาน Arduino Education Day Thailand 2023 ค่ะ ที่โรงงานผลิตยาสูบ 5 สวนเบญจกิติ กรุงเทพมหานคร และดร.วันวิภาสุทธเกียรติ ตัวแทนผู้อำนวยการขึ้นรับธงความร่วมมือโครงการ The Generative X Engineering Innovator มาต่อกันที่วิชาเลือกนิติศาสตร์และเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทางโรงเรียนได้นำนักเรียนไปศึกษาดูงานคดีผู้บริโภค ณ สำนักงานอัยการสูงสุด อาคารรัชดาภิเษกจังหวัดกรุงเทพมหานคร ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยกิจกรรม Chinese Day โดยมีกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศแผนกประถมศึกษา ซึ่งมีตัวแทนนักเรียนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 120 คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมความสามารถในการใช้ภาษาจีนอย่างเต็มศักยภาพ โดยการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์จริง และกิจกรรมที่หลากหลาย และเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา โดยเด็กๆ ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เช่น สนุกกับพู่กันจีน ประดิษฐ์อักษรจีน และการชงชาจีน เป็นต้นค่ะ และขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการเอกชนนนทบุรี ปีการศึกษา 2566 โดยโรงเรียนของเราก็กวาดรางวัลมาเยอะมากมายหลายรายการดังนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วของ CPW Weekend สัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาอัปเดตอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้น้ำหอมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย